สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับผม ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ ก็สำหรับฮั่งเส็งเมื่อเช้านี้ ไม่มานะครับ อาทิตย์นี้รู้สึกว่าจะไม่สวยเดินไม่สวยนะ นะครับ อาทิตย์นี้สำหรับฮั่งเส็งขอดูแป๊บนึงครับ เด่นเพิ่งมารอบเดียวอย่างเงี้ยเด่นเพิ่งมารอบเดียวเมื่อวันจันทร์นะครับ ก็ บ่ายนี้ผมทำตัวเปิดบ่ายที่ลบครับ หกสองเก้าเก้าหกครับ หกสองเก้าเก้าหก จะเบิ้ลต่อไหม น่ารักน่าลุ้นน่าคิดครับ ส่วนตัวบ่ายนี้ชอบอะไรเอ่ย ขอดูแป๊บนึงนะครับ ชอบ หกครับ ชอบ หก หก กับ เจ็ด เจ็ด กับ หกนะชอบ แต่ผมขอเป็นเจาะแล้วกันครับ เด่นสุดวิ่งวิ่งบนรุ่นล่าง หก ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง หก นะครับ ห้าเจ็ดหกแปด ครับ ห้าเจ็ดหกแปด หนึ่งหกศูนย์เก้า หกหกห้าเก้า มัดหนึ่งเข้าไปครับ หนึ่งน่าจะยังเหลือบ้างนะหนึ่งเมื่อเช้ามาทั้งสามตัว เนาะก็ หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งหกแปด หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหกหก หนึ่งศูนย์เก้า แล้วก็หนึ่งห้าเก้านะครับ สำหรับฮั่งเส็งบ่ายได้แนวนี้นะครับบ่ายสามโมงประมาณสิบนาทีครับรู้ผลนะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับเดี๋ยวเจอกันที่หุ้นดึกนะครับหุ้นดึกเมื่อคืนเด่นดาวโจนส์มารัสเซียเจาะอังกฤษ อังกฤษและเดนมาร์กเยอรมันไม่มานะครับอย่างน้อยก็ น่ารักน่ารุ้นหน่อยครับเดี๋ยวเจอที่หุ้นดึกครับ